ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาชมกันกับพระสมเด็จนะครับนะ วัดระฆังนะครับ ยุคต้นยุคแรกๆเลยนะครับ ยุคที่เป็นพิมพ์ของชาวบ้านนะครับนะ ที่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้าน แกะให้หลวงโตท่าน ได้กดแม่พิมพ์นะครับเนาะ4 องค์ นะครับคลิปนี้เอา4 องค์มาให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวขยาย นะครับขยายให้ชัดๆ นี่เอาประมาณนี้เลยนะครับเนาะ เป็นพิมพ์ เกศทะลุซุ้มนะครับทุกองค์เลยนะครับนะนี่เห็นไหม นี่ ทะลุไปอย่างนี้แหละเอียงๆอย่างนี้แหละนะครับนะ นี่ เป็นกับแม่พิมพ์เขานะครับเขาเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับนะแต่การเปลี่ยนแปลง เขาไม่เหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับทั้ง4 องค์เลยนะครับนะนี่เห็นไหม นี่ ชมทีละสองเนาะมันล้นมือนะครับ นี่อย่างนี้เลย ลื่นนะครับจะลื่นมากๆเลยนะครับนะ ของแท้ในลื่นนะครับ เดี๋ยวมาชมความเป็นธรรมชาติชัดๆ นี่ก่อนอื่นก็ดูนี่ก่อนเลยเห็นไหม ความธรรมชาติจะนำหน้ามาเลยนะครับนะพระแท้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะครับหลุมเล็กหลุมใหญ่เนี่ยใช่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ เจาะกินจนกระทั่งเห็นเม็ดแดงเลยนะครับนะท่านเห็นอยู่มั้งเนี่ย เป็นกวางเลยเนี่ยนะครับนะ หมดแมลงนั่นแหละลงเจาะกินเส้นขอบบังคับก็นี่เลยนะครับแทบจะไม่เห็นแล้วล่ะนะครับนะเห็นเลือนๆลางๆเนี่ยเขาขยาย ติดกันเป็นพืชเป็นก้อนเมฆหมดแล้วล่ะนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมานี่เลยนะครับ ลงมาเนี่ย เขาจะมีทุกพิมพ์นั่นแหละนะครับนะ นี่เห็นไหมผมได้จะชมอย่างนี้นี่ เส้นขอบบังคับนั่นแหละนะครับนั่นเห็นไหมเนี่ยนี่ แทบจะไม่เห็นแล้วล่ะนะครับ เห็นพอเลือนลางนะครับนะเนี่ย มันนี่ ก็ผ่านมา100 กว่าปีแล้ว200เข้าพอดีนะครับเนาะหรือ200ก็ไม่รู้นะครับนะ ยังทิ้งคราบ เนี่ยท่านเห็นไหมสีชมพูอ่อนๆแล้วเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย กับเหลืองๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ถ้าเหลืองๆตัวนี้จางหมดไป ก็จะออกแบบนี้แหละนะครับนะเพราะว่าผ่านการเวลามานานนะครับเนี่ยเห็นไหม เจาะกินจนกระทั่งเป็นหลุมโบนะครับนะท่านเห็นไหมเห็นเม็ดมวลสารแดงๆอยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปากหลุมนี่จะคมนะครับ เขาจะเจาะลงไปเหมือนกับน้ำบ่อ นะครับนะเนี่ยกวางเลยนะครับนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคต้น ยุคแรกๆนี่แหละที่ท่านทำนะครับนะเป็น พิมพ์ชาวบ้านที่แกะแม่พิมพ์ให้กับท่านหลวงปู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม รอยหนอนชัยเลยเจาะทั้งนั้นแหละเป็นขุยอยู่เต็มไปหมดเนี่ยนะครับในจุดดำๆด่างๆเนี่ยนะครับเห็นไหม แล้วเขาก็ไม่มีรอยตัดนะครับพระสมเด็จเขาไม่ตัดนะครับนะ ถ้าตัดก็ไม่ขลังนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาสโลป ด้านหลังก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมด้านหลังก็ยังมีเลยเห็นไหมครับเนี่ยรอยหนอนชัยอะไรเจาะทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ย ใช่หมดเลยนะครับนะ แล้วรูเข็มเนี่ยรูเล็กๆอย่างเงี้ย กลมๆนะครับ เขาต้องมีในพระสมเด็จอย่างที่ผมบอกนะครับ6อย่างนั่นแหละนะครับนะ รูเข็มหนอนชัยไรเจาะ นะครับปูไต่ เห็นไหม เนื้อเน่าอย่างนี้ บ่อน้ำตาแบบนี้ เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย เม็ดมวลสารอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมแดงๆเนี่ย นี่ก็รอยพวกมดพวกแมลงนั่นแหละลงเจาะกินนะครับเขาได้เรียกหนอนชัยไรเจาะนะครับนะ ฐานก็จะเล็กๆอย่างนี้แหละยุคต้นๆนะครับนะยุคแรกๆเลย นะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม ผมให้ชมชัดๆอย่างเงี้ย นะครับนะ ผ่านอายุใช้มานาน ก็สึกบ้างเป็นธรรมดานะครับคนรุ่นหลังจะใช้นะครับนะเมื่อก่อนเขาไม่ใช้หรอกนะครับ พระเนี่ย ไว้บนหิ้งนะครับนะ แล้วก็ไม่มีการปลอมนะครับ มีแต่ไอ้พวกเซียนเก๊เซียนกำมะลอนั่นแหละมันบอกว่าปลอมมาเป็น100 ปี นะ มันเอาตรงเนี้ยมาเป็นข้อแย้งข้อกังขานะครับพระพ่อพระแม่ที่ไหนมันปลอมมาเป็น100 ปีนะจริงไหมครับเมื่อก่อนเขาไม่ได้เล่นพระ นะไอ้เซียนเก๊เซียนกำมะลอทั้งหลายมึงมาฟังกูพูดนี่นะ ปู่ย่าตายายกูบอกมานะมึงอย่าหาอุปโลกอุตริมโนกันขึ้นมา บอกไว้ก่อนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมพระแท้เขาจะมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ อันดับแรกเลยท่านไม่ต้องไปชมที่ไหนหรอกเอาตำราแบบที่ผมให้นี่เลยนะครับนะทุกท่านนะให้ดูความเป็นธรรมชาติก่อนในแบบเนี้ย เนี่ยรอยหนอนชัยอะไรเจาะเนี่ยทรงพิมพ์ก็แบบนี้แหละบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวปูดบวมโยเยขาดหายนะครับนะไม่ค่อยสวยหรอกคนแต่ก่อนเขาหัวไม่สินนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้เอาปูนเปลือกหอยมาทำอย่างที่ไอ้พวกเซียนเก้ทั้งหลายมันมโนกันขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ย เมื่อก่อนไม่มีเคมีนะครับ200 ปีผ่านมาเนี่ยเอาผมถามหน่อยหรือ100 กว่าปีผ่านมามันมีเคมีไหม นะครับเคมีมันเพิ่งมีมา50-60 ปีนี่เอง นะครับนะตอนผมเป็นเด็กๆอ่ะอย่างมากก็แค่ฟูริดอนถูกต้องไหมครับ มาสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ อายุผมจะ60เข้ามาแล้วนะครับนะ เนี่ยมันต้องยอมรับความเป็นจริงถูกต้องไหมครับ ชมองค์นี้บ้างทีเนี้ยนะครับ ความเป็นธรรมชาติของแต่ละองค์นะครับนะเขาจะไม่เหมือนกัน นะครับแต่เขาเป็นแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยชมองค์นี้บ้าง เห็นไหม เนี่ยความเป็นธรรมชาติเห็นไหมเอาท่านดูอย่างชั้นฐานเนี่ยรอยแมลงเจาะกินเนี่ยเห็นไหม องค์นี้เขามีตรงเนี้ยฐานสุดท้ายนะครับนะ แต่องค์เนี้ยเขาไม่มีเห็นไหม คือความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับนะผมเน้น ท่านดูซุ้มเนี่ยเห็นไหมเล็กใหญ่เล็ก ใหญ่ เห็นไหมบิดเบี้ยวโยเยไปมาเนี่ย ใบหน้าใบตาทั้งแขนทั้งฐานทั้งอะไรเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยแล้วน้องชายอะไรเจาะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เขาเรียกเนื้อเน่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะ ฐานเล็ก รุ่นเนี้ยนะครับองค์ยุคแรกๆเนี่ยนะครับนั่นเนี่ย เห็นไหมรอยหนอนชัยอะไรเจาะ รอยเจาะกินเนี่ย จนพรุนหมดเลยนะครับนะเวลาท่านเอาไปตากยังไม่ทันแห้งนะครับนะ แล้ว วัตถุดิบทั้งหลายเนี่ยพวกมวลสารทั้งหลายเนี่ยท่านเอามาเนี่ยก็มีแต่ของที่กินได้ทั้งนั้นแหละนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวอย่างนี้น้ำผึ้งเคี่ยวอย่างนี้นะครับเอามาเป็นส่วนผสมของมวลสารนะครับนะ ทั้งปูนขาวด้วยนะครับปูนขาวเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยานุ่นนะครับนะ ผมเคยบอกแล้วถ้าท่านใด ไม่กระจ่างเรื่องนี้ให้กลับไปศึกษาที่ประวัติศาสตร์ใหม่นะครับหรือไปศึกษาวิทยาศาสตร์ได้แหละนะครับนะ <laughs> ว่าประวัติศาสตร์ของเราอ่ะปูนขาวมีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ พอมาสมัยรัตนโกสินทร์หลวงปู่ท่านก็นำเอามาสร้างนะครับนะรัตนโกสินทร์นี่มาทีหลังนะครับ กรุงศรีอยุธยาก่อนนะครับนะ เห็นไหมเนี่ยด้านหลังอ่ะ เขาจะเป็นเลื่อมๆอิ่มแฉะเหมือนดูเหมือนเปียกๆนะครับนะ เนี่ย จับนี่ลื่นสบายมือนะครับของแท้เดี๋ยวท่านดูนะผมจะสัมผัสให้ดู เนี่ยเห็นไหม ความแกร่งของเขานะครับนะ องค์ที่สองนี้ท่านก็มาชมองค์ที่สามนะครับนะ นี่ เห็นไหมดูทีละองค์นะครับนะความเป็นธรรมชาติเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเหมือนกันความเป็นธรรมชาติเหมือนกันเก้เลยนะครับนะตีเก้ไปเลย นะครับ พระสมเด็จโตเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าเป็นเนื้อผงนะครับนะเขาจะต้องมีการหดเหี่ยวบิดเบี้ยวปูดบวมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่ของใหม่นะทำออกมาสวย อย่างซุ้มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่กิว เห็นไหม เนี่ยรอยขาดหายรอยเว้ารอยแหว่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ก็รอยพวกมดแมลงลงเจาะกินนั่นแหละเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับฐานเนี่ยวงเนี่ย ซุ้มเนี่ยเห็นไหมเขาสม่ำเสมอไหม เนี่ยดูเส้นขอบบังคับเนี่ยเขาแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย เขามีทุกองค์นะครับนะเส้นขอบบังคับเนี่ยแล้วไอเซียนเก้เนี่ยไอพวกเก้ทั้งหลายมันทำออกมาเนี่ยทำแบบไม่มีเส้นขอบบังคับอ่ะ ของเขามีนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ แต่นานไงครับทำก่อน นะครับ ทำก่อนทุกรุ่นทำก่อนที่ รุ่น ยุคนี้ผมจะให้ท่านดูผมใส่คออยู่เนี่ยนะ แล้วท่านจะรู้ นี่ ทำก่อนรุ่นนี้ด้วย นะครับนะ เนี่ย รุ่นนี้ยังทำทีหลังเลยนะครับ อันนี้หลวงปู่คำแกะแบบให้เนี่ยเห็นไหมเม็ดแดงเขาอ่ะ เนี่ย เส้นสองเส้นเขามาชนอยู่เนี่ย นี่เลยเห็นไหมเนี่ย เป็นพระที่ผมสับแขวนเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกเนื้อเน่า เห็นไหมเนี่ยนอนชัยอะไรเจาะ กินจนกระทั่งปากหลุมคมเห็นไขก็ขาวไหมมวลที่ผมเรียกไขนวลเทาอ่ะเนี่ย ก็เป็นน้ำออกจากในเนื้อพระนี่แหละนะครับ เนี่ยผนังเนี่ยที่ผมบอกให้ชมอ่ะเนี่ยผนังแบบนี้ข้างๆเนี่ยเป็นเหมือนก้อนเมฆไหมเห็นไหมเป็นก้อนๆก้อนๆในฝ้าขาวๆเนี่ย นะครับ เขาทำก่อนรุ่นนี้นะครับนะนี่รุ่นนี้ก็เกศทะลุซุ้มนะครับเนี่ย องค์นี้ผมแขวนอยู่นะครับนั่นเนี่ยพอใส่สร้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับ เนี่ย องค์เนี้ยรุ่นเนี้ยเขาทำก่อนนะครับนะเห็นไหม เกศทะลุซุ้มเนี่ย นะครับ ของเก่าเขาจะเป็นแบบนี้รุ่นแรกๆรุ่นแม่พิมพ์ไม้นะครับบล็อกไม้ที่ชาวบ้านแกะมาให้นะครับ คือนี่เลยนะครับนะเห็นไหม คมเขาก็ไม่คมนะครับ จะลื่นนะครับจับสบายมือเอาแช่น้ำนี่รับรองนะครับนะ น้ำจับตัวอ้อมเป็นเม็ดเลยแหละนะครับเนี่ยเห็นไหม ความเหี่ยว ความย่นความยับ การผ่านเวลานี่ เนี่ยท่านเห็นไหมเม็ดแดงๆเนี่ย หนอนเจาะหนอนใช้อะไรเจาะกินก็ตั้งเห็นเม็ดมวลสารแดงๆเนี่ย นะครับเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นพระ ซุ้มกอกำแพงเพชรหรือว่า นางพญาพิษณุโลกก็ไม่รู้น้องครับเนาะ เห็นไหม เขาจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย รอย ขีดข่วนไปมาเวลาท่านปัดไปปัดมานะจะเรียกรอย ปูไต่ก็ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าท่านปัดให้เสมอกับแม่พิมพ์ ถึงเกิดเป็นรอยนะครับนะ นี่องค์หนึ่งนะสี่องค์แล้วนะครับนะเนี่ยเห็นไหม การเปลี่ยนแปลง จะยังไงก็แล้วแต่นะครับนะเนื้อเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนที่หลวงปู่โตสร้างนะครับนะ มาชมตรงนี้ต่อเห็นไหมความเป็นธรรมชาติเขา นะครับนะเขาจะไม่เหมือนกันเลย เกศทะลุซุ้มนะครับ เส้นขอบบังคับกันนี่ไงเนี่ยเห็นไหม แทบจะไม่เห็นเลยว่างั้นเถอะเขาเปลี่ยนแปลงไปหมดละนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเนี่ย โค้งๆเนี่ยลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ องค์นี้ถือว่าดีนะยังมีเห็นไหมการหดเหี่ยวเนี่ยท่านมองออกนะครับนะท่านมองเป็นนะครับนะเนี่ยซุ้มเนี่ยเห็นไหมกิ่วๆเนี่ยมันนี่อ้วน เหมือนกับเส้นขนมจีนที่ผมบอกอะเอาขึ้นจากน้ำใหม่ๆท่านลองเอาไปตากดูนะครับแล้วอีกสักประมาณสัก พักท่านก็ไปดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจะหดเหี่ยวลงอย่างไรนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม ชั้นฐานเขาเป็นแบบนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนนะดูไม่ค่อยสวยหรอกนะครับนะ เส้นจีวรนี่ขาดหายเลยตรงนี้นะครับ บางท่านบอกว่าเป็นทรงเจดีย์ไม่ใช่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่แต่เส้นชายจีวรนี่ขาดนะครับองค์นี้เห็นไหมเนี่ย ขาดหายนะครับนะ ไม่เหมือนกับองค์เนี้ยเนี่ย อันนี้เขายังอยู่เห็นไหม องค์เนี้ย นะครับนะ องค์นี้ก็มีนะครับแต่ว่าเขาขาดหายไปเฉยนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูด้านข้าง เห็นไหม ดูด้านหลัง นี่เขาเป็นแบบนี้เลย รุ่นนะครับ จับสบายมือนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมคราบน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำมือเคี่ยวยังหลงเหลืออยู่เลยเนี่ย นะครับ เม็ดแดงก็จะมีบ้างเห็นบ้างเขาอยู่ไปทั่วนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าท่านผสมคลุกเคล้าใส่กันนะครับเนาะ อาจจะอยู่ด้านในส่วนมากนะครับนะเรา ทางนอกเรามองไม่เห็นหรอกนะครับเนาะ นี่เลย นะครับนะ ความหดเหี่ยว บิดเบี้ยวปูดบวม ของพระเก่านะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ให้ท่านเห็นเลยนะครับนะ ซูมกลับคืนหน่อยดิ อย่างนี้เนาะครับเนาะ นี่ อย่างนี้เลยนะครับนะ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับนะหวังว่าทุกท่าน คงจะ ดูกันเป็นละความเป็นธรรมชาติเนาะผมก็เน้นนะครับนะ ถ้าท่านมีอะไร อยากจะถามหรือว่าสงสัยอะไรก็ แอดไลน์มาหาผมได้นะครับนะ ที่ ID ไลน์ผมได้ให้ไว้หน้าปกนะครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะขอบคุณครับ